ก็สวัสดีม.3/4 นะครับ วันนี้มาเจอกันสั้นๆเนาะเสียเวลาในการขับรถ มาโรงเรียนนะครับ แต่ว่าได้เจอกันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับ คมกริตมาแล้วนะ คมกริตเขามาตั้งแต่ 19 มกราคมนะครับ หลังจากนั้นเขายังไม่เคยที่จะขาดโฮมรูมเลยนะฮะ ธนาพลยังไม่มาใช่ไหมครับวันนี้ โอ้โห ผอ.มาแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวแป๊บๆต้องไปประชุมแล้วนะฮะ องค์โปยังไม่มาเหรอครับ ผู้หญิงนะฮะ สุมาลินยังไม่มาใช่ไหมครับ หายไป2 วันแล้วอะใหม่คำยังไม่มาอะใหม่คำเป็นไรเนี่ย ขาดวันนี้ขาดครั้งแรกเลยเนี่ย streak broken เลยนะ โอ้โห แม่งหลับกันอื้อเลย เด็กๆ ช่วงนี้มีสอบวิชาอะไรนะฮะ สามารถมาปรึกษากันได้นะครับ ใครหาวะ นะครับผม เฮ้ย ใหม่คำสุมาลินยังไม่มาอ่ะ อยากรอนะเนี่ย อยากรอ แสงมาแล้วครับ แต่มาเป็น แบบขายของอยู่นะครับ ช่วงนี้เป็นกำลังใจให้พ่อค้าตัวน้อยด้วยนะฮะ แสงมาแล้วนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้าง ช่วงนี้ขายของดีไหมฮะ โอ้ สุดยอดมากเลย พลิกหมดยัง
ไม่ได้
อ๋อ อยากให้น้องแฟงน้องปลาเนี่ยมาโฮมรูมบ้างจังเลย ปฏิภาณหายไปแล้ว1 วันวันนี้ยังไม่กลับมาเลยนะฮะ ตอนนี้น้องแสงนะครับ ดูท่ากำลังจะไปส่งของอยู่นะฮะ ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยครับ
ครับ ครับครูไปแล้วละครู
โอเคครับผมเช็คชื่อให้แล้วครับสำหรับชัยพลนะฮะ แน่นอนแน่นอน โอเคครับต้องแสงเข้ามาเช็คชื่อฮะ เข้ามาอย่างนี้ก็เช็คให้นะฮะ เอาแฟนมาเช็คให้ยังเช็คให้เลยนะครับผม ปฏิภาณไปไหนวะเนี่ย โหเราจะเงียบกันอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย เอาละครับเข้าสู่ช่วง2
ไม่รู้
นาทีสุดท้าย ทำไม28 นาทีนี่มันนานจังเลยเนี่ย นี่คอมแฮงหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่ได้แฮงนะครับอ๋อ ตอนนี้นะครับ ใหม่คำลาไม่มา1วันแล้วเนี่ย แต่แล้วเอาละเคครับเข้าสู่นาทีสุดท้ายเด็กๆครับถ้ามีข้อสอบนะครับ ลองเอามาช่วยกันทำนะครับอยากครูก็อยากช่วยบ้างเหมือนกันนะครับใหม่คำรามมาว่ะ มาในนาทีสุดท้ายโอ้โหเกือบเช็คขาดไปแล้วนะเนี่ย ทำไมมาช้าจังล่ะ
หนูอาบน้ำเพลินไปหน่อย
อะไรนะครับ
หนูอาบน้ำเพลินไปหน่อย
อาบน้ำอ๋ออาบน้ำเพลินไปหน่อยอ่ะวันนี้อากาศไม่หนาวนะครับ จะบอกว่าตอนนี้โรงเรียนนะครับตรงช่วงที่จอดรถนะฮะเขาเอาต้นไม้ออกไปแล้วนะครับ ดูกว้างขวางมากขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ
เรื่องของเขา
ใครพูดวะ น่าสนใจนะครับ ไอเบล โหตอนนี้ทุกคนก็กำลัง ท้ายทอยมาโรงเรียนกันนะครับ ณัฐนันมาแล้วนะครับเอ้ยณัฐนันเปิดกล้องนี้มาโหเมื่อกี้กำลัง ภาพกำลังสวยๆเลย องโปไม่มาโชว์นิ้วกลางเลยว่ะเฮ้ย นะครับน้องแฟรงค์เนี่ยโอ้โหถ้าเช็คชื่อตอนตี 2นี่บอกเลยว่ามาครบ วันนี้นะครับ วันนี้เตโชพลยังไม่มาว่ะโอ้โห มาทีไรนี่ได้เบาะแสทุกทีเลยธนพัฒน์เนี่ยถ้าเช็คตี 2นี่มาเลยธนาพลยังไม่มานะครับ โอเคครับช่วงนี้คุณเตเชื่อว่าหลายๆรายวิชาเนี่ยน่าจะแจกข้อสอบแบบออนไลน์ให้ทำกันนะครับ ดังนั้นไปทำกันด้วยมาปรึกษากันได้นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวครูเต้ไปประชุมก่อนนะครับขอให้ทุกคนเข้าเรียนนะครับไหนดูสิครับว่าวันนี้มีวิชาอะไรบ้างนะครับครูบอยประโลมเนาะเมื่อวานเรียนไปแล้วนะครับครูแตงเนาะสอบไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
ในช่วงบ่ายก็น่าจะโล่งๆเนาะลูกเสือไม่มีอยู่แล้วติวโอเน็ตก็
สอบไปแล้วต้องเรียนไหมคุณเต้
โอเน็ตม .3 ก็ไม่มีอีกแล้วใช่ไหมครับ
คุณเต้ครับ
ครับผม
สอบไปแล้วต้องเรียนปะ
สอบไปแล้วต้องเรียนไหมต้องถามอาจารย์น่ะต้องถามครูประจำวิชาว่าต้องเรียนหรือเปล่าเนาะ วันนี้นะครับสำหรับวันนี้อาจจะเป็นวันหนึ่งที่โล่งๆเนาะสอบไปแล้วจะเรียนหรือเปล่าก็ลองนัดกับอาจารย์ดูเนาะครูบอยว่าเมื่อวานก็ได้เรียนไปแล้วครูอุทิสาก็ วันนี้จะเรียนได้เรียนเช้าหรือได้เรียนภาคค่ำก็ดูกันอีกทีนะครับวันนี้อาจจะเป็นวันหนึ่งที่โล่งๆของเราเนาะเดี๋ยววันนี้จะถามครูม่อนกับครูพลอยให้ว่าพรุ่งนี้ จะมีสอบหรือเปล่านะครับครูบอยด้วยนะครับวันนี้โล่งๆเนาะพรุ่งนี้อาจจะจัดเต็มเลยทีเดียวอ่ะวันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาโฮมรูมนะครับเนี่ยวันจันทร์เราก็จะมาเจอกันแล้วนะครับเหลือโฮมรูมอีก2วันนะฮะนี้ก็ขอคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ